เอาละ ทีนี้จะมาคลิปนี้จะมาแนะนำ กิจกรรมนี้มันจะออกมันจะมีตู้วนมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด เอ่อสองวันเปลี่ยนทีสองวันทีจะมาทีละสองตัวครับ แต่ตั๋วที่คุณจะมีเปิดอ่ะสามสิบใบแต่ถ้าคุณทำเงื่อนไขเอ้ย ได้กระดิ่งของซันต้าเป็น เอาไปแลก ตั๋วสามพันที่ เป็นรูปไอ้ตัว อ้วนๆถือขวานนะครับ คุณจะได้ตั๋วไม่กี่สิบใบสรุปรวมกิจกรรมนี้คุณจะมีตั๋วเปิดฟรีสี่สิบใบ ก็คือเหมือนสี่สิบ สี่สิบตัวไปลุ้นเอาแต่สี่สิบตัวเนี่ยคุณต้องวางแผนดีว่าคุณจะเปิดตู้ไหนใน ในเจ็ดตู้นี้ ซึ่ง จากคำแนะนำผมที่เล่นมา ไม่ได้อิงจากหลักการอะไรเลยบอกเล่นจากประสบการณ์เลยคือ ถ้าคุณจะเน้นผ่านอีเวนต์แต่ละแต่ละอันที่แบบเจอแต่ละอีเวนต์อะ ใครยังไม่มีเซราฟี่เนี่ยยังไงก็ควรเปิด คุณดูรูปบนเนี่ย มันชัดเลยมันให้ดูหลักๆรูปเป็นเซราฟี่กับเวลา ต้องบอกว่าถ้าใครขาดตัวเทพิวยังไงก็ผมก็เชียร์ ตั๋วฟรีสี่สิบใบทุ่มเปิดให้ได้เซราฟี่ไปลุ้นดวงว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้คุณก็สบายยาวๆแล้ว แต่ถ้าใครมีเซราฟี่แล้ว คุณขาดตัว damage ที่เอาไว้ลง arena ซึ่งถ้าใครดูโพสต์ arena ผมผมลงมาตลอดแทบจะทุกวัน เวล่ากับเมตาดากอนเป็นตัวที่เปิดได้ดีมากครับ แค่สองตัวนี้ก็ปาดแบบ ถ้าใครอยู่เป็นกลุ่มนี้เก็บได้ สามสี่ตัวสบายๆเลย ก็ สรุปหลักๆคือใครขาดตัวฮิวอย่าให้ผ่านแต่ละอีเวนต์ เน้นเปิดเซราฟี่ก่อนแต่ถ้าใครมีใครบอกว่าไม่เป็นไรผมมีตัวฮิวดีอยู่แล้ว อยากได้ตัว damage ตัว damage ผมเชียร์คือเวล่า เวล่าคือไอ้ผู้หญิง ผู้หญิงผมดำเนี่ยครับ ตัวที่ตรงซ้ายมือของตัวหนังสือสีแดงตรงกลางจอด้านบนนะนั้นใครอยู่ที่ว่าคุณอยากได้ตัวไหน <coughs> อย่างผมอ่ะ ผมมีเวล่ากับเซราฟี่แล้วตัวที่ผมเล็งตอนนี้ ตัวต่อไปคือ Killer Machine กาครับก็คือ Killer Machine ร่างสามไอ้ตัวสีเทาๆซึ่งมาวันสุดท้ายเลย Killer Machine กาผมจะไปทุ่มเอาวันนั้น นั่นคือที่ผมขาด ส่วนของลูกชายผมเนี่ย มีทั้ง Killer Machine กาแล้วมีเวล่ามีเซราฟี่มี Killer สองมีกาคอส ลูกชายคนโตนี่แบบว่ามีเกือบหมดแล้ว แต่ถ้าให้เลือกเปิดของลูกชายคนโตผม โตโน่คุงนี่ ก็คงให้เปิดไอ้ ไอ้สไลด์สีทองครับ Golden Slam เพราะอื่นมันโอเคหมดแล้วคงไม่เปิดไอ้ตัวจอมเวทม่วงซ้ายล่างสุด ส่วนลูกชายคนกลาง เมื่อกี้คนโต คงเปิด Golden Slam ต่อไปคนกลาง นังเจแปน ขาดเวล่าครับ อืม คงไปทุ่มเปิดเวล่าเพื่อให้ลุยอารีนาได้ง่ายขึ้น ยังไงก็ ถ้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับจนตู้เวล่าจะมาอีกวันที่สิบเก้าครับ สิบเก้า เวลาเก้าโมงเช้าประเทศไทยครับตู้เวล่าจะมาครับ ส่วนใครที่ขาดฮิว ก็เปิดวันนี้หรือพรุ่งนี้ได้เลย เพื่อเอาเซราฟี่ไปช่วยทีมคุณในการเทพฮิวในบรรดาทั้งหมดเนี่ยใครยังไม่มีเทพฮิวไงผมก็เชียร์เซราฟี่ไว้ก่อน คุ้มค่าโคตรๆครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดถูกใจไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องขอบคุณครับ